สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถใช้งานหนึ่งคันนะครับ เป็น Eco Car นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สวยงามพร้อมใช้นะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ สนใจเอาไว้ใช้งานลองชมดูนะครับ คันนี้ก็ผ่อนได้ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ก็ลากไป แปดสิบสี่ ปีครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ ใครจะผ่อนมากกว่านั้นปีก็จะลดลงมาครับ ลองชมดูได้นะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานเป็นรถ Eco Car นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย Multifunction นะครับ Airbag เอ บี เอส ใครหาไว้ใช้งานลองชมดูได้นะครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับ Suzuki Swift นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ สภาพงามๆนะครับ กำลังมองหาก็ลองไปชมไปทดลองขับได้นะครับ ถ้าใครกำลังเล็งหารถไว้ใช้งานแบบประหยัดน้ำมันดูแลง่ายไม่จุกจิก Swift ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ใช้งานง่าย และก็ไม่จุกจิกนะครับ ลองเช็คข้อมูลและเข้าไปหาศึกษาได้นะครับ ใน Swift ขับมีแน่นอนนะครับ มีคนใช้เยอะ มีคนมาแบ่งปันประสบการณ์ การซ่อมบำรุงอู่ที่ไหนเก่ง อะไรที่ไหนถูก เข้าไปเรียนรู้ได้เลยครับ นี่นะครับ สีดำ ลองชมดูได้ถ้าใครชอบโทนดำดุ ก็ลองจัดไปนะครับ ไปทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ราคาเงินสดนะครับก็ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สนใจตัดสดก็เจรจาต่อรองทดลองขับดูได้เลยนะครับ รถเต็นท์แน่นอนครับ อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ สภาพแบบนี้หาไว้ใช้งานใช้ได้อีกยาวๆครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆ ปี สองพันสิบหก นะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับใครที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งาน มีทั้งผ่อน มีทั้งสด ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ รถที่เบาๆ ราคาไม่แพงก็มี รถที่แบบผ่อนราคาสูงก็มี ขึ้นอยู่กับสมาชิกเลยครับ ผมจะพยายามหารถเอามาฝากให้หลากหลายขึ้นครับ เพื่อให้พี่น้องได้เลือกได้ชม ตัดสินใจได้ตามความชอบตามความพร้อมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคลิปแบบนี้จะช่วยพี่น้องเห็นรถสวยๆ สภาพดีๆ เอารถไปใช้งานกันได้เลยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักเลยครับ ไม่โดนครับ